สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว วิเคราะห์จากคำปราศัยของน้องมายด์ถึงสถาบันกษัตริย์บอกอะไรต่อสังคมได้บ้าง หลายคนคงได้อ่านใจความปราศัยทิ้งท้ายของน้องมายด์ภัทราวดี ธนกิจวิบูลย์ผลต่อผู้ร่วมชุมนุมเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2021 ที่ผ่านมาแล้วนะคะ คำปราศัยนี้ต้องเรียกว่าเข้ากันกับประโยคที่ว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวทีเดียว เพราะคำปราศัยของเธอตรงไปตรงมา มุ่งไปเพื่อบอกกับพี่น้องประชาชนทุกคนและบอกถึงสิ่งที่เธอคิด ที่มีต่อสถาบันกษัตริย์ของไทยอย่างไม่เคยมีมาก่อน ที่จริงแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่มีการพูดถึงกษัตริย์ไทยเสียทีเดียวนะคะ แกนนำการชุมนุมหลายคนก็เคยพูดถึงมาบ้างแล้ว แต่ไม่ตรงประเด็นเหมือนที่น้องมายพูดในครั้งนี้ หลายคนในฝ่ายที่รักสถาบันเมื่อได้อ่านได้ยินได้ฟังก็แน่นอนนะคะ ว่าจะต้องมีความคิดมีปฏิกิริยาในเชิงต่อต้านอย่างกรณีของหมอวรงค์ที่ออกมาเขียนโพสต์ใน Facebook ของตัวเขาเอง ซึ่งสรุปความได้ว่าน้องมายทำผิด น้องมายกล่าวโทษ สถาบันแบบผิดๆไม่มีหลักฐานไม่เป็นความจริง แต่จากการเขียนและความคิดของหมอวรงค์ซึ่งเป็นถึงหมอเป็นผู้ใหญ่กว่าก็ยังคงวนเวียนกับข้อมูลความคิดเดิมๆความเชื่อแบบเดิมๆคิดว่าเด็กหรือคนรุ่นใหม่ที่ออกมาเรียกร้องให้มีการปรับปรุงเรื่องต่างๆในทุกวันนี้เป็นพวกที่ถูกชักจูงให้หลงผิด ถูกผู้อื่นที่ตัวเองคิดว่าเป็นนักการเมืองหยิบข้อเขียนความคิดใส่หัวคนพวกนี้ใส่มือคนพวกนี้ให้ออกมาแสดงออกมาพูดออกมาทำบทบาทต่างๆนานาคนในกลุ่มผู้จงรักภักดีคิดแบบนั้นซึ่งสะท้อนให้เห็นแนวคิดด้านๆ ที่ย้อนมาชี้ให้เห็นว่ากลุ่มคนจงรักภักดีต่อสถาบันคิดได้แค่นั้น ออกมาแสดงออกออกมาเขียนได้แค่นั้นยังไม่เคยมีใครที่สามารถหยิบยกเรื่องราวข้อมูลที่เป็นจริงตรงประเด็นออกมาชี้แจงต่อกลุ่มคนรุ่นปัจจุบันอย่างจริงจังเด่นชัดตรงประเด็นเลย แต่ละคนพูดแต่เรื่องเดิมๆความรักความศรัทธาแบบนามธรรมความดีแบบรวมๆที่ชี้บ่งหรือทำให้เห็นชัดเจนไม่ได้ คนรุ่นใหม่พูดเรื่องปัจจุบันคนรุ่นเก่าพูดเรื่องอดีตคนรุ่นใหม่ถามเรื่องกษัตริย์ปัจจุบันคนรุ่นเก่าพูดเรื่องกษัตริย์ในอดีตและละเว้นที่จะพูดเรื่องปัจจุบันโดยสิ้นเชิงแบบนี้แล้วคนในชาติจะคุยกันรู้เรื่องได้อย่างไร ทีนี้มาลองดูคำปราศัยที่น้องมายพูดเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมานี้ ข้อแรกน้องมายพูดว่าเราไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรมไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้ศาลจะให้ประกันตัวไหมหากอัยการสั่งฟ้องแต่อยากให้พี่น้องเชื่อมั่นและศรัทธาในอำนาจของตัวเองเข้าไว้ ตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่หมดหวังในกระบวนยุติธรรมของไทย คนรุ่นใหม่ไม่เชื่อว่าศาลหรือบุคลากรที่ทำหน้าที่ผดุงความยุติธรรมยังทำงานได้อย่างอิสระตรงไปตรงมา คนรุ่นใหม่เชื่อว่าเราหมดหวังกับกระบวนการยุติธรรม มีอะไรบ้างที่ทำให้พวกเขาคิดเช่นนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับกุมแกนนำในการชุมนุมกี่ครั้งก็ตามนะทั้งของพวกคณะราษฎรและกลุ่มกปปส.คนสองกลุ่มได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกันอย่างที่เรียกว่าสองมาตรฐานโดยสิ้นเชิง ดังนั้น พวกเขาจึงไม่มีความมั่นใจในเรื่องของศาลสถิตยุติธรรมของไทยอีกต่อไป ข้อที่สองน้องมายพูดว่าความรักที่ไม่มีขอบเขตรักอย่างไม่มีเงื่อนไขรักแล้วต้องทำตามใจทุกอย่างแม้จะรู้ว่าคนรักทำผิดก็ต้องหลับหูหลับตาแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นจะรักจะตามใจกันจนสุดทางไม่ตักเตือนกันอย่างนี้จริงๆใช่หรือไม่โดยโยงมาถึงเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ชี้ให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่คิดว่าประชาชนเป็นเจ้าของประเทศการพูดถึงสถาบันกษัตริย์ควรจะต้องพูดได้ทั้งในแง่ของการสรรเสริญและในแง่ของการวิพากษ์วิจารณ์โดยคิดว่านั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยขณะที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ในมาตรา 6 ว่าองค์พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ตรงนี้หากดูเผินๆก็จะเห็นว่ารัฐธรรมนูญระบุห้ามไว้ ว่าใครจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องกษัตริย์ไม่ได้ เพราะระบุว่ากษัตริย์อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ก็เมื่อคนไม่รู้สึกไม่คิดว่ากษัตริย์อยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะเขาจึงแสดงออกมาเช่นนี้ ซึ่งแน่นอนมันขัดกันกับข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญ แต่หากเราพิจารณาให้ดีเราคงต้องทบทวนกันว่าเพราะเหตุใดคนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งจึงไม่รู้สึกเคารพสักการะกษัตริย์ สาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ อะไรทำให้คนรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งคิดว่าเขาต้องออกมาพูดต้องออกมาทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มีการพัฒนาปรับปรุงระบบกษัตริย์เรื่องนี้มีแต่ในประเทศไทยหรือประเทศอื่นทั่วโลกก็มีลองพิจารณาดูทำไมเราไม่เห็นว่าคนของประเทศอื่นเขาลุกขึ้นมาบอกว่ากษัตริย์ของประเทศเขาต้องทำตัวอย่างไรทำไมเราไม่ได้เห็นไม่ได้ยินข่าวพวกนี้ว่าเกิดในประเทศอื่นทำไมเกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้น ข้อที่ 3 น้องมายเล่นหนักโดยส่งสารโดยตรงถึงกษัตริย์ ยื่น 3 ข้อเสนอคือ 1. ให้หยุดจัดตั้งกองทหารเป็นกองกำลังเพื่อพิทักษ์ระบอบกษัตริย์ ข้อที่ 2 ให้หยุดแทรกแซงการเมือง และข้อที่ 3 ให้คืนทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ถูกโอนไปเป็นของกษัตริย์กลับมาเป็นของประเทศชาติ จากการพูดตรงไปตรงมาของน้องมาย3ข้อนี้ มันชี้ให้เห็นอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในสังคมไทย เราจะคิดว่ามีแค่น้องมายคนเดียวเท่านั้นเหรอที่คิดแบบนี้มันก็ไม่ใช่ เพราะมีคนออกมาพูดออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กว้างขวางมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคำถามก็คือ สิ่งที่คนรุ่นใหม่อย่างน้องมายและคนอื่นๆพูดถึง และถึงกับยื่นข้อเสนอพวกนี้นั้น พวกเขาเอาความคิดมาจากไหน อีกฝ่ายก็คงบอกว่า เพราะพวกเขาถูกล้างสมองมา เพราะพวกเขาถูกเสี่ยมสอนมา ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมฝ่ายรักสถาบันไม่ล้างสมองล่ะ ไม่เสี่ยมสอนคนพวกนี้บ้างล่ะ เคยทำหรือไม่ และผลเป็นอย่างไร เพราะถ้าทำได้จริง คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นใช่ไหม ดังนั้นจะคิดว่าคนอื่นเขาล้างสมองใคร ตัวเองทำอะไรบ้าง คำถามต่อมาก็คือเรื่องที่คนรุ่นใหม่หรือน้องมายกล่าวหากษัตริย์แบบนี้มันจริงหรือไม่ กษัตริย์ทำเช่นนั้นแบบนั้นหรือไม่ ถ้าทำทำเพราะอะไร ถ้าไม่ได้ทำ ทำไมไม่มีใครออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงแบบตรงไปตรงมา ชนิดที่คนรุ่นใหม่เข้าใจได้ เห็นจริง คล้อยตาม และยอมรับ พวกเขาก็คงเปรียบความคิดที่มีต่อกษัตริย์ใช่ไหม ทำไมไม่มีใครนำมาตีแผ่ให้เห็นเด่นชัด แบบไร้ข้อกังขา ใครหน่วยงานไหนที่ต้องทำหน้าที่พวกนี้ พวกเขาทำอะไรกันอยู่ และหากทำแล้วทำไปอย่างไร ได้ผลไหม ทำไมยังมีคนคิดเคลือบแคลงสงสัยแบบนี้อีกมาก จากกรณีนี้อย่าคิดว่าน้องมายมีเพียงคนเดียวที่ออกมาเด็ดดอกไม้ให้สะเทือนถึงดวงดาว ยังมีคนอื่นๆอีก หากใครที่คิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือกำจัดพวกที่ชอบออกมาเด็ดดอกไม้ ให้มันหมดไปด้วยวิธีการใดๆก็ตาม แล้วจะคิดว่าเมื่อดอกไม้ไม่ถูกเด็ดอีก ก็ไม่มีทางที่ดวงดาวจะสะเทือน เพราะเราไม่อาจกำจัดคนที่ชอบเด็ดดอกไม้ได้ทั้งหมดในโลก วันหนึ่งข้างหน้าก็จะมีคนออกมาเด็ดดอกไม้อีก เพราะการเด็ดดอกไม้แต่ละครั้งมันส่งสัญญาณไปสู่มวลมนุษยชาติ แบบที่เราไม่อาจจะหยุดความคิดของคนได้ แม้ไม่มีใครออกมาเด็ดดอกไม้แบบที่คนรุ่นใหม่อย่างน้องมายทำเลย ก็ใช่ว่าดวงดาวจะ ไม่ได้รับผลกระทบ อะไรก็ตามเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันจะมีผลกระทบ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมไม่มากก็น้อย สิ่งที่มันต่างกันระหว่างดวงดาวที่เราพูดถึงอันเป็นนามธรรมกับมนุษย์ก็คือ ดวงดาวมันเป็นวัตถุ และมนุษย์เป็นบุคคลที่มีเลือดเนื้อ มนุษย์ไม่อาจอยู่ค้ำฟ้า มนุษย์มีอายุขัย วันหนึ่งก็ต้องตายเป็นวัฏสงสาร และแม้ดวงดาวจะเหมือนว่าแข็งแกร่ง แต่ในความเป็นจริง ก็มีดวงดาวมากมายที่ต้องดับสูญเมื่อเกิดการกระแทกครั้งใหญ่เช่นกัน คลิปนี้ดิฉันไม่ได้เห็นด้วยกับน้องมายด์ ไม่ได้คัดค้านขัดแย้งกับกลุ่มผู้รักสถาบันแต่อย่างใด แต่อยากเห็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด เป็นไปด้วยดี มีคุณธรรมจริยธรรม เต็มไปด้วยความรู้ความคิดที่ดีของคนทั้งสองฝ่าย สองขั้วความคิด ซึ่งก็ไม่แน่ใจเช่นกันว่าจะเป็นไปได้ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe Chob Share ของเรานะคะ เรายังมีเรื่องที่น่าสนใจมาวิเคราะห์เจาะลึกกันอีก ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมค่ะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วย